ล้างแล้วขาวสะอาดนะคะ
Maar moet nog beter, hè, jongen.
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยพี่น้องคะ
Ja, maar moet nog beter.
Ik weet dat kunt beter.
Nee, moet heel doen.
Maar ik weet dat kunt beter.
ดอกกระเทียม สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะนี่กระเทียม ต้นกระเทียมป่าดองเอ่อล้างเรียบร้อยแล้วนะคะขาวสะอาดขาวพอง เยอะมากมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดองกันเลยเนาะ เยอะอย่างนี้นะคะเพราะว่า ไม่พอที่จะ เขาเรียกว่าไม่มีกระมังใหญ่ๆเนาะยายจ๋าจะเอาลงอ่างคั้นเกลือในอ่างเลยนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวมาดูวิธีดองเนาะกระเทียมป่ากับยายจ๋านะคะจะเอาแค่สักหม้อนึงเต็มหม้อนี้แหละเนาะ เหลือนั้นก็จะเอาไว้กินสดแล้วก็จะเอาไปฝากพี่ๆเขาในเมืองด้วยนะคะ นี่ อืมมีความสุขที่สุดที่ได้ไปเก็บแล้วมานั่งล้าง นี่ทำความสะอาดอ่างเรียบร้อยนะคะ มาเราเอามาลงอ่างกันเลยนะคะ เราจะเอากระเทียมที่ล้างแล้วลงมาเลยนะคะ ยายจ๋าไม่มีกระมังใหญ่ๆเนาะ จะเอาลงมาคั้น ขยำเกลือ ข้างล่างเลย เนาะเพราะว่าเรา แจ่มไม่เอ่ย เพราะเราขยำเกลือแล้วเราก็จะ ล้างน้ำเกลือออกเนาะ อ่าคั้นทีละน้อยนะคะ อันนี้ลงไปก่อน นี่เราก็จะใส่เกลือลงไปเลย สูตร ยายจ๋าทำกินเองนะคะ อ่างเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าเรามีกระมังใหญ่ๆเหมือนกระมังซักผ้าบ้านเราเนาะกระมังใหญ่ๆนะคะ แต่ของยายจ๋าไม่มีก็จะลงในอ่างเลยนี่เราก็จะมาคั้น จะคั้นแบบนี้ไม่ให้เขา ตามยาวนะคะ คือใส่เกลือเยอะๆเลย คั้นไปเลยนะคะ ก็แค่จะให้เขายุบตัว ไม่ถึงกับให้เขาช้ำจนหมดนะคะ ก็แค่ยุบตัวลงแล้วเวลาเราไปใส่ในหม้อ เนาะ ให้เกลือเข้าไปในต้นของเขานะคะ มาอีก อืมหอมมาก คั้นไปเลย ยิ่งกับต้นต้น นี่คือการกระทำ กระเทียมดองยายจ๋า เนาะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะล้างน้ำออก บางคนเขาจะม้วนเป็นม้ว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 นแล้วเข้าใส่ในโหลเนาะยายจ๋าไม่มีโหลนะคะ ก็จะใส่หม้อไว้ก่อน เพราะเราดองเยอะ แล้วเป็นเราถึงจะเอามาใส่ถุงแพ็ค เข้าตู้แข็ง การคั้นอย่างนี้ก็ประมาณว่าคั้นให้เขา ช้ำแล้วก็ ให้กลิ่นเขาออกด้วยเนาะ แต่กระเทียมยังไงวะหอมมาก กลิ่นกระเทียมไม่มีการหายนะคะ ทีนี้เราก็เทน้ำทิ้งเลย อ่า เราก็มาชิมดูซิว่าเค็มไหม ก็ใส่เกลืออีกนิดนึง รอบนี้ก็ ไม่ล้างออกแล้วนะคะ อืม ทีนี้เราก็จะเอาหม้อมาเนาะ เตรียมใส่หม้อ เดี๋ยวเวลานั้นเราจะม้วนแบบนี้นะคะเวลา เราออกใส่ถุงเราจะหยิบง่าย อืมเต็มหม้อพอดีเลยพี่น้องคะ เห็นไหม ทีนี้สูตรเด็ดนะคะ ยายจ๋าจะดองแบบฝรั่งก็คือน้ำส้มสายชูเนาะ น้ำส้มสายชู เราจะใส่ลงไปเลยนะคะอันนี้ช้อนประมาณช้อนโต๊ะเนาะ หนึ่ง หม้อใหญ่วันนี้ยายจ๋าใส่สอง สามนะคะนี่เราก็มานวดก่อน เพื่อให้เข้าไปทั่ว การใส่น้ำส้มสายชูยายจ๋าได้จากสูตรของฝรั่งมา หนึ่งเราจะเก็บไว้กินได้กินนานนะคะไม่โอเนาะ สอง คนแก่แกบอกว่า เวลาดองผักใส่น้ำส้มสายชูจะทำให้ผักกรอบนะคะอันนี้ก็จริง เพราะยายจ๋าทำอย่างนี้มาทุกปีเนาะนี่เราก็ จะมาใส่น้ำ กลัวไม่เค็มก็เพิ่มเกลืออีกนิด ไม่มีการเน่านะคะสูตรนี้ นี่เราก็จะใส่น้ำให้เท่าตัว เพราะถ้าเกิดไม่เค็มมากเขาก็จะนานเปรี้ยว การดอง ใส่ข้าว การดองใส่ข้าวเขาจะเปรี้ยวเร็วนะคะ แต่การดองแบบนี้จะใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์เนาะ ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ เพราะเขาจะเปรี้ยวช้ากว่า แต่ จะเก็บไว้กินนานนะคะกินได้นานเนาะแล้วแต่ชอบนะคะสูตรนี้ไม่มีชูรสเนาะก็แค่เกลือ น้ำส้มเกลือ อืม ขอเค็มอีกนิดนะคะกลัวไม่ถึงเค็ม นี่เลย เนาะ ทีนี้สูตรเด็ด สูตรเด็ดนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะใส่พริกดองไปด้วย น้ำใส่ให้เขาอ่ะ คลุกก่อนเดี๋ยวเกลือเขาไม่ขึ้นมาข้างบนเพราะเราเปิดน้ำใส่ใหม่ แล้วอีกเจ็ดวันมาดูกันนะคะพี่น้องคะ อีกเจ็ดวัน มาดูกันว่า กระเทียมดองยายจ๋าจะเป็นยังไงเนาะ เรียบร้อยนะคะวิธีทำง่ายๆทีนี้เราก็ปิดฝาหม้อไว้เลยจ้ามาดูกันอีกทีเจ็ดวันข้างหน้านะคะพี่น้องคะเรียบร้อยจ้า